อุ้ยสุ่มความรวย ขอคิดก่อนนะว่าจะเอาเงินไปทำอะไรดี เอาไปซื้อบ้านซื้อรถทำสวย แล้วก็เอาไปให้เติ้ลดีกว่า สุ่มเลยละกัน โอ้โห เราจะใช้หมดชาติ ไหนได้เยอะขนาดนี้ เอาไปแบ่งเติ้ลดีกว่า
มิน
เอาว่าไงเติ้ลเรากำลังจะเอา
มินเราเลิกกันเถอะ
เอาทำไมล่ะเติ้ล
เรามีเงิน 4,000 ล้าน แล้วเราก็มีแฟนใหม่ ที่สวยกว่าเธอแล้วด้วย
เราไม่เลิกกันได้ไหมเติ้ล
ขอโทษนะแต่เธอจนเกินไป เราไปแล้วนะ
ฮือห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 ือเติ้ลทำไมต้องทิ้งเรา ด้วยเราไม่ดีตรงไหนค่อยดูนะเราจะเอาเงิน ไปทำสวยหาผู้รวยเลย แต่นี้ไม่มีกลุ่มเลยทำไงเนี่ย
เข้ากลุ่มปะ
โห มาสวัยเลย ข้าว
ได้ดิ
เอ้ามินมาอยู่กลุ่มนี้ได้ไง
เราเอาเข้ามาเองมีอะไรกันหรือเปล่า
อีนี้แฟนเก่าเธอเหรอ เติ้ลที่เธอเล่าให้เราฟัง
ใช่
เธอเล่าเรื่องเราให้ คนอื่นฟังด้วยเหรอ
ใช่เขาเล่าให้เราฟังว่าเธอเป็นกะหรี่ แล้วก็บอกอีกว่าเธอชอบก่อผู้ชายกิน
ชาพอแล้วเดี๋ยวคนอื่นรู้หมด
จริงเหรอเติ้ลที่เธอเล่าแบบนั้น
ก็ตามนั้นแหละ
ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้อะเติ้ลฮือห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 ือ
หยุดร้องอีควายน่ารำคาญ
หือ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 
ถึงร้องไปเติ้ลเขาก็ไม่สนใจมึงหรอก ที่จริงก็ไม่ควรพูดแรงนะ มินไม่ต้องร้องนะ
มึงเข้าข้างมันหรอหมิว มึงก็รวยนะ ทำไมต้องลดตัวไปคุยกับมัน
พวกมึงนี้ไม่มีน้ำใจกันเลยออมมึงก็เกินไปนะ จริง
โอ้ยอีพวกเข้าข้างคนจนหุบปากดีรำคาญ มึงจะเข้าข้างมันทำเหี้ยอะไร มีตาก็หัดดูบ้างว่ามันจน น่ารำคาญชิบหายอีพวกนี้
ชาพอก่อนใจเย็นๆ
ทำไมคะเติ้ลเขาพูดผิดเหรอ เขามันไม่ดีเองแหละ
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เธอพูดถูกแล้วครับ
จริงเหรอคะเติ้ล
จริงครับ
เติ้ลเขาน่ารักที่สุดเลย
กูจะอ้วก
ทุกคนอยู่เถียงกัน เพราะเราเธอเราผิดเอง
รู้ตัวก็ดีแล้วนี้ ทำไมไม่ใส่หัวไปอีจน
เราไปเองก็ได้
ออกไปได้สักก็ดี เหม็นกลิ่นคนจน
หือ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 กูจนตรงไหนว่ากูแค่ยังไม่ได้พูด ให้โอกาสกูพูดสักนิดไม่ได้เลยเหรอ
มินมาเข้ากลุ่มนี้กับเราหน่อยไม่มี3ตัวนั้น
กลุ่มไร
เดี๋ยวเราพาเข้า
นี่ใครหล่อหล่อจัง
พี่ชายเราเอง ชื่อไอจิ
สวัสดีครับผมไอจิอายุ 21
หนูชื่อมิน อายุ 19 ค่ะ
ชื่อน่ารักจังเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แหมเหมาะสมกันดีนะคู่นี้ ใช่ใช่เห็นด้วย
เพิ่งทักทายกันเองค่ะ ไม่เหมาะกันหรอกค่ะ
อีก
เรากับเข้ากลุ่มหลักกันเถอะ เดี๋ยวเขาจะประกาศจำนวนเงินบนหัวแล้ว
หมิวรู้ได้ไงเหรอ
พี่เราเป็นเจ้าของเซิร์ฟนี้
เอางั้นก็รู้สิว่าเราได้จำนวนเงินเท่าไหร่
พี่เราไม่รู้หรอก พี่เราแค่เป็นเจ้าของเซิร์ฟ แต่พ่อเราเป็นคนให้เงินพวกเรา แต่พอเราเสียไปแล้วคงทำเซิร์ฟนี้ต่อไม่ได้เลยยกให้พี่เราทำต่อ
เสียใจด้วยนะ เออพวกเธอเราขอเปลี่ยน ชุดก่อนเข้าอีกกลุ่มได้ไหม
ได้สิเดียวเรารออยู่กลุ่มนี้นะ
โอเค ใช้ AI เปลี่ยนตัวที่เดียวเลยละกัน AI เปลี่ยนตัว
ได้เลยค่ะคุณหนู ชุดนี้ใช่ไหมคะคุณหนู
ใช่ค่ะโชคดีที่ซื้อทั้งตัว กลับเข้ากลุ่มดีกว่า
ไอ้นี้มันชุดที่เจ้าหญิงซื้อได้คนเดียวไม่ใช่หรอในเซิร์ฟใช่ใช่จริงด้วย หรือว่า
ผมให้เขาซื้อครับเพราะ เขาสุ่มได้เงินที่มีจำนวนเงิน ที่เยอะที่สุดในเซิร์ฟ ไม่ต้องห่วงนะครับมันขึ้น แค่ว่าคุณมีเงินเยอะ ที่สุดในเซิร์ฟ
ชุดคู่กันขนาดนี้ปะกลับเข้ากลุ่มกันเถอะ
เฮ้ยใครอ่ะโคตรหล่อ
เฮ้ยใครอะโคตรสวย
เติ้ล
ชา
อย่ามาทะเลาะกันในนี้นะ น่ารำคาญ
แล้วสรุปสองคนนี้เป็นใครหมิว
ผู้หญิงก็มินไงผู้ชายพี่เราเอง
จริงหรอนี้อีมินหรอกูไม่เชื่อ
อีหานี้มันจะมีเป็นยาใส่ชุดดีๆได้ไง
20 วิจะประกาศ ความรวยบนหัวของคุณ